คนวันนี้ก็มีเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีมาฝากทุกคนกันเช่นเคยนะคะ รับชมใครเอาเรื่องเราไปพูดทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความกังวลกระวายใจ เราก็จะไม่มีความสุขไม่ไม่ไม่มีสมาธิในการที่จะทำสิ่งต่างๆ กลายเป็นว่าทำอะไรก็ไม่ได้ตามเป้าหมายไม่ได้ตามสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันเสร็จนะหรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช่เรื่องจริงทำไมต้องวิ่งเต้นมาแก้ข่าวไปบอกคนโน้นว่ามันไม่ใช่ไปอธิบายต่างๆนานาว่ามันไม่ใช่นะ ต้องแบบรีบไปแก้ต่างทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริง ในแต่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่มองว่ามันจะมีจุดที่ทำให้คุณถึงบางอ้อว่าเฮ้ยมันมีคนกำลังที่จะเล่นเกมกับคุณและคุณกำลังเดินตามเกมของเขา นั่นก็คือการที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกวิตกกังวลระแวงว่าจะมีใครเอาคุณไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดีแล้วคุณก็ต้องวิ่งแก้ข่าวนะคะ แต่พอคุณรู้จุดจุดนี้แล้วอ่ะคุณถึงเริ่มที่จะรู้ว่าบางทีคำพูดเหล่านี้มันอาจจะเหมือนกับที่เราฟังเพลง อืมถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ฟังเราก็ไม่รับ มันก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น มันเหมือนกับคุณก็เลือกเฉพาะเพลงหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะฟังแล้วมันจรรโลงใจนะคะ ซึ่งถามว่าพอคุณคิดได้ในลักษณะนี้เป็นยังไงนะคะ คุณก็กลายเป็นผู้ชนะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอยู่เหนือดราม่านะคะ ปิดหูปิดตาไม่ฟังนะคะ ให้คนเหล่านั้นที่ได้รับฟังเรื่องราวของคุณในทางที่แบบมันลบๆ negative จากคำพูดของคนอื่น ได้เห็นจากการกระทำของคุณในการที่คุณแสดงความจริงใจนะคะ ความจริงมันก็จะออกมาจากการกระทำของคุณ แล้วมันจะทำให้คนที่แบบใกล้ชิดสนิทกับคุณ หรือว่าคนที่คุณคุยด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องแฟนหรือว่าคนที่รู้จักคุณอาจจะในฐานะที่เป็น contact partner ลูกค้า เขาได้สัมผัสว่าคุณไม่ได้เป็นไปตามที่แบบคำที่คนอื่นกล่าวถึงว่าเป็นคนในลักษณะที่แบบแย่ๆอะไรประมาณนั้น แต่เขาสัมผัสได้จากการกระทำของคุณ และมันจะกลายเป็นว่าเขาเหล่านี้ได้มีความไว้ใจความรักความสนิทสนมกับคุณ ตรงกันข้ามคนที่ใส่ร้ายคุณเขาแพ้ไปโดยอัตโนมัติแพ้ภัยไปนะคะ เริ่มมีความกลัว และไม่มีใครอยากจะพูดคุยกับเขาถามว่าเขาหยุดไหมที่จะใส่ร้ายคุณเขาก็ไม่ไม่ได้หยุดหรอก เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครที่จะฟังจะพูดจะคุยกับเขา เพราะทุกคนก็ต่างเดินหนี อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ อืมก็ก็จะประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะ มันก็เหมือนแบบว่าเราอย่าไปให้คุณค่ากับคำพูดของใครนะคะ เพราะว่าการที่ให้คุณค่านั้นสื่อถึงว่าเราเป็นเดือดเป็นร้อนนะคะ แล้วยิ่งให้คุณค่ามันก็เหมือนกับกดให้ตัวเรานะคะ ชีวิตเรามันต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถือซะว่าไอ้คนที่เอาเราไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดีอ่ะเขามีปมชีวิตก็ปล่อยเขาไปนะคะ อยู่เหนือดราม่าอย่าให้คุณค่ากับปากของใคร ในราคาที่สูงเพื่อที่จะมากดตัวเราอ่ะให้มันต่ำลงนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ